สนับสนุนโดย จี ซี เคมีที่เข้าถึงทุกความสุข
โดยปกติพี่แจ๊คอะเขาเป็นคนชอบปลูกต้นไม้อยู่แล้วเขาว่าอยากมีที่ทำสวนทำไร่อะไรเงี้ยพี่ก็บอกเขาตลอดว่าทำแค่เราทำไหวได้ไหมพอมาเห็นที่อย่างเงี้ยแบบ
ชวนชอบต้นไม้อยู่แล้ว
มันคงไม่ไหวนะสองคนอะแต่ว่าเท่าที่อยู่ทุกวันเนี้ยด้วยความที่อากาศมันก็ดีไง เออก็แบบอ่ะเขาทำแล้วเราก็ต้องทำจะทิ้งเขาก็ไม่ได้ใช่ไหม มีลุงแก่ๆอยู่คนเดียวอะ
พอได้พอได้ <laughs>
สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้อากาศเย็นลงเยอะเลยนะคะ ใครวางแผนเที่ยวปีใหม่อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองอย่างเคร่งครัดด้วย สุขแบบไทยใจพอเพียงยังอยู่กับลุงแจ็คป้าบี สวนเก๊กฮวยลุงแจ็คที่มีชื่อเสียงมากๆของเชียงใหม่กันต่อค่ะ วันนี้เราคุยเรื่องอื่นนอกจากเรื่องดอกไม้กันบ้างนะคะ เพราะว่าความสำเร็จที่งดงามของสวนเก๊กฮวยลุงแจ็คมีเบื้องหลังที่น่ารักและสวยงามมากๆเรามาฟังกันแบบสบายๆส่งท้ายปีนะคะ แต่โอ๊ตเชื่อว่าฟังแล้วต้องได้ยิ้มกันแน่นอน ที่โอ๊ตไปพบลุงแจ็คป้าบีก็เริ่มต้นจากกุหลาบที่คอนโดของพี่ๆเขาสวยสะพรั่งมากๆ คนปลูกคือลุงแจ็คนั่นเองค่ะ น่าสนใจไปกว่านั้นคือคนรดน้ำ จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากป้าบี ลองฟังเขาคุยกันสิคะ สนุกมากเลยอะ
รดน้ำต้นไม้ของพี่แจ๊คที่คอนโดเนี่ยต้องรดมีอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงนะคะ ถึงจะถึงจะผ่านเพราะเดี๋ยวต้นไม้เขาไม่พอแล้วถ้าต้นไม้ที่ช่วงที่เราตัดแต่งกุหลาบแล้วมันเพิ่งแตกดอกยอดอ่อนๆอ่ะ
ห้ามเว้นน้ำเด็ดขาด
เช้ามา
แล้วเขาทำได้ไหม
รดน้ำเสร็จนะคะทำได้สิคะไม่งั้นจะสวยอย่างที่เห็นเหรอคะตอนบ่ายๆอ่ะถ้ามันร้อนจัดเราก็ต้องมาโชยโชยโชยน้ำให้เขาอีก
เพราะดอกกุหลาบนี่เวลาเขาแทงดอกแล้วปั๊บนะ เขาจะมีช่อ
อืม
เพราะฉะนั้นคุณต้องอัดน้ำอย่างเดียวเลยให้ช่อมันยาวขึ้นแล้วดอกเพราะถ้าโดนแดดปั๊บไอ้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 กลีบดอกที่ยังตูมตูมเนี่ยมันจะไหม้พอไหม้ปุ๊บพอเขาบานมากลีบดอกก็จะสั้นๆแล้วก็ไม่ไหม้ไม่สวย
แล้วก็ห้ามรดน้ำใช่พี่แจ๊คจะบอกว่าห้าม
แล้วช่อก็จะสั้น เพราะฉะนั้นถ้าเขาแทงช่อเมื่อไหร่นะพอเขาแตกใบอ่อนปั๊บเขาแทงช่อขึ้นมาปุ๊บนะแทงกิ่งใหม่ขึ้นมาก็จะออกดอก ต้องใส่น้ำเยอะๆ
ห้ามรดน้ำตอนกี่โมงนะ
จะห้ามใส่ปุ๋ยแล้วนะห้ามใส่ปุ๋ยใส่แล้ว
ห้ามรดน้ำตอนกี่โมงนะ
ห้ามรดน้ำตอนเย็น
เออ
ฟังดูเหมือนเขาคุยกันเรื่องดอกไม้ใช่ไหมคะ รายละเอียดเยอะอยู่เนาะ แต่โอ๊ตเนี่ยว่าเขากำลังคุยกันเรื่องความใส่ใจซึ่งกันและกันตั้งหาก คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าลุงแจ็คกับป้าบีอายุห่างกันกี่ปี ทะแดนทะแดน สิบห้าปีค่ะ ถึงเป็นแค่เรื่องรดน้ำต้นไม้ แต่ว่าห่างกัน สิบห้า ปียังคุยกันรู้เรื่องแบบนี้ ก็พอจะเห็นเราๆแล้วล่ะค่ะว่าอายุไม่ใช่อุปสรรคสำหรับทั้งคู่แล้วล่ะ สองปีหลังมานี้พี่แจ็คพี่บีก็มาอยู่เชียงใหม่กันมากขึ้น พี่แจ็คจะอยู่มากหน่อยเพราะว่าทำสวนเก๊กฮวยที่นี่ค่ะ ส่วนพี่บีมาเป็นกองหนุนที่น่ารักมากๆ ทำไมถึงว่าแบบนั้นนะคะ ก็ลองไปฟังพี่บีเล่าตอนที่มาอยู่ที่สวนนี้ตอนแรกๆกันดูเลยค่ะ
โดยปกติพี่แจ๊คอะเขาเป็นคนชอบปลูกต้นไม้อยู่แล้ว
ชวนชอบต้นไม้อยู่แล้ว
เราเป็นคนอยู่คนเมืองอยู่คอนโดเนาะเพราะว่าไม่มีลูก แต่ว่าเนี่ยเขาอะ พูดตลอดว่าเขาอะอยากมีที่ทำสวนทำไร่อะไรเงี้ย แต่ไม่คิดว่าเขาจะทำใหญ่ขนาดนี้ไง ใช่ปะเพราะว่าโดยนิสัยพี่เป็นคนสบายๆง่ายๆชิลมากอะไรเงี้ยแล้วเป็นคนแบบ
อืม
อยากทำอะไรไม่ค่อยอยากจะพึ่งใครอ่ะพี่ก็บอกเขาตลอดว่าทำแค่เราทำไหวได้ไหม เขาก็บอกโอเคโอเคแต่แค่ทำไหวของเขาว่าพอมาเห็นที่อย่างเงี้ยแบบ มันคงไม่ไหวนะสองคนอ่ะเพราะว่าเราอ่ะไม่ใช่ ออกแดดทั้งวันเราก็ไม่ไหวนะเราคนเมืองอ่ะเกิดมาก็อยู่ใน
เราไม่ได้ทำเออเออเออ
ห้องแอร์แล้วอ่ะมาเจอแดดอย่างนี้เราก็ ไม่สู้นะแต่ว่าเท่าที่อยู่ทุกวันนี้ด้วยความที่อากาศมันก็ดีไง เออก็แบบอ่ะเขาทำแล้วเราก็ต้องทำจะทิ้งเขาก็ไม่ได้ใช่ไหม มีลุงแก่ๆอยู่คนเดียวอ่ะ
พอได้พอได้
เขาก็ไล่กลับกรุงเทพทุกวันแหละปากไล่ทุกวันแหละ
โถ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 แอบซึ้งนะเนี่ย ฟังพี่บีคุยว่าฮาแล้ว มาฟังพี่แจ็คบ้างค่ะฮายิ่งกว่า
อยู่เนี่ยเราชอบบรรยากาศ พี่มาอยู่เนี่ยไม่มีทีวีไม่มีตู้เย็นเราไม่มีเลยมีวิทยุธานินเครื่องหนึ่งซึ่งซื้อมาสี่ห้าร้อยบาท
ใช่ เหมือนฉันถูกเอามาขังเหมือนจำเลยรักอะโอ๊ต
อ่า ทีนี้
เข้าใจ
เดี๋ยวจะพาไปดู
เพราะว่าโอ๊ตก็เหมือนก็เหมือนพี่บีแหละ
<coughs> ที่พอ
โอ๊ตจำเลย
เหมือน
เพื่อน
รักจริงๆนะ
กันแหละเออ
พอเพื่อนแวะมานะ
นึกภาพออก
แจ็คเราพัดลมให้ตัวหนึ่ง
เออใช่ขยะ
เพื่อนฉันเอาไมโครเวฟมาให้ตัวหนึ่งเพื่อนพี่โอมา
พัดลมเอาปะ
แจ็ค ลุงแจ็คอยู่ได้ไงเราเอาทีวีมาให้เครื่องหนึ่งพอแกก็เปิดให้แกนั่นแหละพอแกไปผมก็ใส่กล่องเก็บไว้
คือบ้านอะมันไม่มีอะไรเลย
เออแล้วเราก็ใช้โซลาร์เซลล์ซึ่งถูกมากซื้อมาสิบตัวนี่ก็ทั้งสวนก็สว่างไปหมดละ
จะเล่าอะไรให้ฟัง บ้านไม่มีอะไรเลยจริงๆแม้กระทั่งเตียงนอน
เออ
เขานอนของเขาคนเดียวตอนที่เขาเรียกเรามาก็ไม่มีที่ให้เรานอน
เป็นโซฟาเบด กลางวันเอามาเอามานั่งกลางคืนก็แผะใบแล้วก็ปูผ้านอน
เดี๋ยวนอกจาก sofa bed อะเขานอนคนเดียวด้วยนะ
<laughs>
เมียมาจากกรุงเทพเนี่ยนอนพื้น
นอนพื้น
แล้วคือผ้าห่มที่พี่เอามาคือพี่อะขนมาเองนะจากกรุงเทพอะ
ไม่มี
แล้วก็นอนแบบพื้นหนาวก็หนาวเครื่องทำน้ำอุ่นก็ไม่มี
<laughs> มันบาง หนาว เออเครื่องมันก็ไม่มี
แล้วหนาวมาก นอนก็หนาวมาก
เพื่อนเพื่อนไปเพื่อน
ทำไมโจทย์มันยากกับพี่บีขนาดนั้น
ตู้เย็นอะไรก็ไม่มี จนเพื่อนจะมาเที่ยว
ของกินก็ไม่มี
ตู้เย็น
คือทุกคนน่ะ
ตู้เย็นก็ไม่มี
ชวนทุกคนมานะพี่แจ๊คชวนทุกคนมาใครอยากมาเที่ยวสวนพี่เวลคัมนะครับ
อยากกินอะไรซื้อมาเอง
จนเพื่อนอ่ะเสาอ่ะ จะมาหา
<laughs>
เขาบอกว่าแกไม่มีตู้เย็นเหรอบอกไม่มีบอกแล้วถ้าตอนกลางคืนเราจะกินอะไรกันน้ำผงน้ำแข็งอ่ะ
หรอ
ไม่มี
พี่แจ๊คบอกว่าอากาศมันเย็นจะตาย จะเอาน้ำตู้เย็นมาทำไม
แล้วเมื่อก่อนก่อนที่พี่จะมาอยู่สวนพี่เป็นอย่างนี้ปะพี่แจ็คเป็นอย่างนี้ปะพี่บี
หมายถึง
ไม่ที่บ้านมีของ
หมายถึง
ตอนอยู่กรุงเทพอ๋อ
ทุกอย่างพร้อม
พร้อมที่บ้านพร้อมมาก แล้วก็ติดแล้วก็แช่มองว่ามีอะไรกินตู้เย็นมองตู้เย็นเดี๋ยวก็หยิบมาให้ละ
อยู่แบบราชา
วันนี้อยากกิน วันนี้อยากกิน
โอ๊ต ตู้เย็นไม่เคยเปิดเลยพี่แจ๊คอะ
ห่านวันนี้อยากกิน ไก่กวนอาเดี๋ยวก็ไปซื้อมา
อืม
อยากกินอะไรแกก็ไปซื้อมา
ความรักบางทีก็ไม่ได้ปรากฏเป็นคำพูดเสมอไปนะคะ เพียงแต่เราได้ยินหรือเปล่าเท่านั้นเอง นอกจากจะแตกต่างเรื่องอายุแล้วทั้งคู่ก็ยังแตกต่างกันเรื่องหน้าที่การงานด้วย พี่แจ็คเป็นผู้นำครอบครัวเป็นนักธุรกิจ ส่วนพี่บีเป็นแม่บ้าน สำหรับบางคู่ที่อาจจะมีหน้าที่การงานแตกต่างกัน ก็คงจะทำให้ความคิดแตกต่างกันตามไปด้วย เท่าที่โอ๊ตฟังนะคะ ทั้งคู่เนี่ยก็มีความต่างเหมือนคนอื่นๆนั่นแหละค่ะ แต่ว่ามีสิ่งพิเศษคือความอลุ่มอล่วยที่มีให้แก่กันมาประสานอยู่ตรงกลางนี่แหละ
เอ่อโอ๊ตฟังดูเนี่ยก็คือว่าเอ่อไม่ว่าจะทำอะไรอ่ะชีวิตมันก็ต้องละเมียดละไมเนาะ
อืมต้องศึกษาละเอียดนิดนึง
ใช่ไหมใช่เราต้องใส่ใจกัน
ทั้งก็ทุกอย่างอ่ะทั้งทำสวนทั้งชีวิต
ก็ที่แบบเมื่อกี้ ที่เมื่อกี้ลุงแจ็คบอกว่าเหมือนความรักอะจ้ะต้องดูแลกัน ไม่ใช่พอเลิฟกันรักกันก็แบบโอ้ประเคนไปพอพอสักพักก็
หมดอืม
ปล่อยเขาเหมือนต้นไม้ปล่อยน้ำเนื้อก็ไม่ลด มาลงมาแรงมาจัดก็ไม่ไปจัดการให้เขาจะอยู่ด้วยกันนะเราอย่าเอาเรื่องที่เราเคยขัดแย้งกันมาพูดใหม่
อืม
เราเคย
ผ่านอะไร
ไม่งั้นไม่
ขัดแย้งเรื่องอะไร
มาผ่านใช่
จบอ่ะ
ก็เออมันไม่จบหรอก
ใช่เราก็เข้าใจกัน อยู่แบบเข้าใจกันอะว่า แต่ว่าที่สำคัญคือต้องไว้ใจกัน อย่างที่เขามาอยู่เชียงใหม่มาหาที่มาอะไรอย่างเงี้ยนะ คนก็ถามว่าทำไมปล่อยเขาไปอ่ะไม่ตามไป บอกว่าตามไปทำไมเขาไม่คล่องตัวเขาจะขึ้นรถหรือว่าจะไปไหนบุกสวนบุกอะไรเราเป็นผู้หญิงมันก็ไม่สะดวกกับเราอยู่แล้วอะ อีกอย่างก็ต้องมาพะวงเราด้วยว่าจะไปไปได้ไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าเราไว้ใจกันเพราะว่าเขาไม่ใช่เขาจะไม่เคยทำเรื่องแบบนี้มาให้เราเสียความรู้สึกอยู่แล้ว
เรารู้จักกันไง
เราก็ต้องปล่อยเขาไปออกนอกบ้านไปเขาก็มีชีวิตของเขากลับมาเขาดีกับเราก็เราก็โอเค เราก็ต้องทำแบบนั้นด้วย
คือเรา เราซ่อนเก่งไงเราก็เก็บความลับอย่างดีแบบคนเดียว
ดิวดิวเราก็เหมือนกันเออ
พลาดไปแล้วเดียว <laughs> พลาดไปแล้ว
อ้าวสรุปแล้ว เหมือนกัน
เออ
ไม่ละคนเรามันต้องมีชีวิตเป็นของตัวเอง <coughs> ว่าอย่าไปวุ่นวายกับชีวิตเขาร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นไปไม่ได้เรามีหน้าที่ดูแลให้เขากินดีอยู่ดีนอนหลับสบาย ก็จบเขาก็มีหน้าที่ดูแลเราต่างคนต่างดูแลกันแต่ว่าต่างคนต่างก็ต้องไม่มีเพื่อนหรือว่ามีสังคมของตัวเองบ้าง
อืม มีพื้นที่ของ
โอ๊ตเห็นทั้งคู่เหมือนชอบแซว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 กันตลอดนะคะ แต่ว่า ก็แทบไม่เห็นร่องรอยของเรื่องลบๆเกิดขึ้นเลย นี่ไม่ได้ยอเพื่อนตัวเองนะคะ เพราะว่ารู้สึกแบบนั้นจริงๆ สิบเจ็ด ปีที่อยู่ด้วยกันถึงปรองดองกันได้ดีขนาดนี้ และทุกๆวันก็เรียบง่าย แต่ว่าสำหรับพวกเขาคือวันพิเศษทุกวัน อันนี้โอไม่ได้พูดนะคะ พี่บีก็ไม่ได้พูด แต่พี่แจ็คที่ไม่ค่อยพูดเนี่ย เขาเป็นคนพูดค่ะ
รู้จักกันนะเพราะว่าเคยทำงานตึกเดียวกัน พี่เขาเป็นทำงานแล้วบริษัทก็โคกันตั้งแต่ปีเก้าแปด
คือตึก
เก้าเก้าแต่ก็มาเริ่มคุยกันตอนประมาณช่วงปี สองพันอะไรเงี้ยเออแล้วพอดีพี่ย้ายที่ทำงานก็คุยกันมาตลอด
อืม
จนดูคบกันอยู่สองสามปีมั้งแต่ปีสองพันแต่งงานปีสองพันสามเออื
อ ม ก็สิบเจ็ดปี
ก็ ใช่เพิ่งครบแต่ครบรอบแต่งงานสิบเจ็ดปีใน วันที่ยี่สิบสามที่ผ่านมาเนี่ย
เร็วมาก ยังยังนึกเพิ่งเจอกันใหม่ๆ
ก็เนี่ย พอดีคุณแม่ขึ้นมาวันนั้นพอดี ก็ฉลองกันสี่คน <laughs> กินข้าวกันสี่คนกับแม่กับน้า
อืม
แต่เราไม่ค่อยมีแบบ special day ต้องพิเศษไปกินข้าวนะ
นี่เป็นเรามีทุกวันอยู่แล้ว
เราอยู่ด้วยกันทุกวัน
ใช่ใช่ไม่ไม่งั้น
อืม อยากไปทานแล้วก็ไปอยากไปเที่ยวไหนก็ไป
เราอยู่แบบไม่ต้องคาดหวังอะ ไม่ได้คาดหวังว่า <coughs> วาเลนไทน์จะพาไปกินข้าวที่ไหนบ้างอะไรเงี้ยไม่มีนะ
พี่ไม่เคยนะ ลุงแจ็คไม่เคยแบบว่าวันนี้วาเลนไทน์เอาดอกกุหลาบไปช่อหนึ่ง
โอเคบางทีเราแบบเห็น คนอื่นได้บางทีมันก็อยากได้แต่ก็มาคิดเราก็ ก็ไม่ไม่ใช่เรื่องสำคัญในชีวิตนะเพียงแต่บางทีเราอยากได้อะไรอ่ะเป็นพิเศษเราก็จะหาข้ออ้างว่าพี่ขาเดี๋ยว
มันแพงกุหลาบเยอะ
<laughs> ครบรอบแต่งงานแล้วนะคะ
ซื้อลุงนี้ลุงนี้ซื้อกุหลาบให้ดีกว่า
แต่ผมเป็นคนไม่ชอบอะไรเลยนะในตัวผมเนี่ยตั้งแต่ไหนแต่แล้วตั้งแต่ทำงานแล้วตั้งแต่อยู่ออฟฟิศหรืออะไรเนี่ย ถ้าทำธุรกิจก็ไม่เคยไปจะไปใส่เครื่องประดับไม่ค่อยมีอ่ะ
ไม่เป็นไรใส่แทนให้ค่ะ
อืม
ก็เขาก็ปลูกกุหลาบให้พี่บีแล้วไง
อ่าใช่ตั้งแต่นั้นนะตั้งแต่นั้น
ก็เลยไม่ต้องให้กุหลาบ
ตั้งแต่ ไม่เคยได้ดอกไม้จากพี่แจ็คเลยนะเอาไปทั้งแปลงเลยเออ
อยากได้ก็รดน้ำเอง
เนี่ยค่ะ คุยกันเกือบสองชั่วโมงพี่ๆเขาก็จะอารมณ์นี้ตลอด แต่ว่าเป็นสีสันดีนะคะ สำหรับวันนี้โอ๊ตไม่สรุปความรักนี้แล้วกัน เพราะบอกตรงๆ คือคิดอยู่นานนะคะ ว่าคอนเทนต์นี้จะเข้ากับความสุขแบบไทยๆไหม แต่สุดท้ายตัวโอ๊ตเองได้คำตอบว่าความสุขของครอบครัวเล็กๆครอบครัวนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับครอบครัวคนไทยอีกหลายครอบครัวค่ะอย่างน้อยก็คือความสุขที่เรียบง่ายไม่มีสิ่งของไม่มีความหรูหรามีแต่ช่วยกันประคับประคองสนับสนุนเข้าใจที่ทั้งพี่แจ็คและพี่บีเป็น สำหรับบทพิสูจน์ไม่ใช่อะไรอื่นนะคะก็ปรากฏอยู่ที่สวนดอกไม้ที่พี่ทั้งสองช่วยกันปลูกนั่นเอง วันนี้โอสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเลยนะคะสุขแบบไทยใจพอเพียงในช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ลองจินตนาการซิว่าถ้าอนาคตพลาสติกและเคมีภัณฑ์ทำอะไรได้มากกว่าทุกวันเนี้ยโลกเราจะเป็นยังไง โลกสวย เป็นไปได้จริง ข้อจำกัดไม่ใช่เรื่องใหญ่ในการทำตามฝัน เพราะทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยนวัตกรรมพลาสติกและเคมีภัณฑ์ จี ซี ผู้ดำเนินธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อความสุขของคนไทยในวันนี้และอนาคต
กลับเข้าสู่สุขแบบไทยใจพอเพียงค่ะช่วงนี้ใกล้ปีใหม่แล้วสสสและภาคีเครือข่ายชวนทุกคนกลับบ้านปลอดภัยเตรียมพร้อมกันก่อนเดินทางลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงปีใหม่ค่ะ อุบัติเหตุทุกคนมีส่วนเลือกให้เกิดหรือลดความเสี่ยงได้ปีใหม่นี้เดินทางกลับบ้านปลอดภัยความห่วงใยจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสและภาคีเครือข่ายค่ะที่ต้องการปลุกจิตสำนึกขับขี่ปลอดภัยเตรียมพร้อมก่อนเดินทางลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงปีใหม่ด้วยการลดเร็วลดเสี่ยงกลับบ้านปลอดภัยปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ การทำงานอย่างต่อเนื่อง สิบแปด ปีของสสสกับภาคีเครือข่ายร่วมกันสร้างความปลอดภัยทางถนนบูรณาการทั้งระดับจังหวัดอำเภอและท้องถิ่นเพื่อรณรงค์กระตุ้นเตือนและสร้างความตระหนักรู้เน้นย้ำถึงพฤติกรรมเสี่ยงสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุ สี่ เรื่องคือดื่มไม่ขับไม่ขับเร็วสวมหมวกนิรภัยและคาดเข็มขัดนิรภัยซึ่งทำมาโดยตลอดแต่ปีนี้ค่ะสสสพุ่งเป้าที่การลดพฤติกรรมขับขี่รถด้วยความเร็วโดยเฉพาะรถจักรยานยนต์ที่ขับเพียง แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็เสี่ยงต่อการเสียชีวิตได้เพราะความเร็วเท่ากับการตกตึกถึง แปด ชั้น
เพราะว่าประชาชนไทยอาจจะยังเข้าใจเรื่องความเร็วไม่เท่ากันนะคะ เราก็พยายามสื่อสารให้เห็นว่า แปดสิบ กิโลเมตรเนี่ยคุณเสี่ยงอาจจะถึงตายได้ เพราะว่าเรามีระยะที่จะต้องตัดสินใจก่อนที่จะเหยียบเบรกเนี่ยประมาณ สองจุดสาม วินาที กว่าที่รถจะหยุดอีก สามสิบแปด เมตรนะคะ อย่างน้อยเนี่ยเราควรจะมีระยะสำหรับรถที่จะหยุดเนี่ย หกสิบ เมตรขึ้นไปนะคะ ที่จะหยุดในระยะปลอดภัยก็เลยอยากให้ประชาชนเข้าใจว่าคุณระมัดระวังการใช้ความเร็วในการขับรถค่ะ แปดสิบ เท่ากับเสี่ยงถึงตายค่ะ
ข้อมูลของศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนรายงานอุบัติเหตุช่วงปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เกิดขึ้น สามพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ครั้ง มีผู้บาดเจ็บ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า คน เสียชีวิต สามร้อยเจ็ดสิบสาม คน และสาเหตุเสียชีวิตที่สูงสุดคือขับรถเร็วเกินกำหนดร้อยละ สามสิบจุดสองสาม และข้อมูลจากศูนย์วิจัยอุบัติเหตุแห่งประเทศไทย สถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชีย มีการเก็บข้อมูลซึ่งพบว่าความเร็วในการขับขี่รถจักรยานยนต์เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดความรุนแรงของอุบัติเหตุ
ความเร็วเนี่ยค่ะก็เกี่ยวข้องด้วยเนื่องจากว่าผลการวิจัยเราเนี่ยก็พบว่าความเร็วเนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำให้โอกาสการเสียชีวิตเนี่ยเพิ่มสูงขึ้น ถ้ายิ่งขับเร็วมากเท่าไหร่ โอกาสในการเสียชีวิตจะสูงมากขึ้นเท่านั้น เราพบว่าตั้งแต่ แปดสิบ ต่ำลงมาเนี่ยโอกาสในการเสียชีวิตจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่ก็ตามที่เกิน แปดสิบ ขึ้นไปเนี่ยโอกาสในการเสียชีวิตเนี่ยจะมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือเราได้ทำงานวิจัยนะคะในดูในเรื่องของการสืบสวนสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุของรถมอเตอร์ไซค์นะคะ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ก็ยังเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์แต่ที่เหลืออีก สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ยังเป็นเกิดจากคนขับรถยนต์คันอื่น คนขี่มอเตอร์ไซค์ส่วนใหญ่เนี่ยจะขาดทักษะในเรื่องของการคาดการอุบัติเหตุส่วนใหญ่เขาจะไม่หันไปมองว่าจะมีรถวิ่งมาเลนข้างๆหรือหรือเปล่าคืออยากจะเปลี่ยนปุ๊บก็เปลี่ยนเลยบางครั้งเนี่ยตัดสินใจผิดพลาดความผิดพลาดหนึ่งที่เกิดขึ้นที่เห็นก็คือเรื่องของความผิดพลาดในการควบคุมรถ คือการใช้เบรกเนี่ยมีปัญหามาก
ปัจจุบันอุบัติเหตุที่เกิดจากจักรยานยนต์เป็นสาเหตุทำให้เกิดอุบัติเหตุร้อยละ แปดสิบ สองในสามของการเสียชีวิตเกิดจากการขับรถเร็วสูงกว่า แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีโอกาสเสียชีวิตมากถึงร้อยละ สี่สิบสอง เมื่อขับเร็วกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็มีโอกาสเสียชีวิตสูงถึงร้อยละ แปดสิบ เลยทีเดียว น้องพงษ์ชนะซึ่งเป็นคนหนึ่งที่เคยประสบอุบัติเหตุจากการขับขี่รถด้วยความเร็วเสี่ยงตายเกือบเอาชีวิตไม่รอดถึงสองครั้งและขับขี่รถด้วยความเร็ว แปดสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ผมคิดว่าถ้ามีอีกก็คงไม่รอดแล้วอะ เพราะโอกาสมันก็ใช้ไปถึงสองรอบแล้วที่รอดมา ก็อยากจะบอกไว้ว่าถ้าไม่อยากที่จะมาสูญเสียอะไรแบบผมหลายๆอย่างก็ ลดเร็วลดเสี่ยงครับ
ผู้ต้องการเดินทางช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ สสส กับภาคีเครือข่ายเน้นย้ำแนะนำให้ทุกคนเตรียมพร้อมก่อนออกเดินทาง ตรวจสภาพรถ พักผ่อนให้เพียงพอ ไม่ดื่มแอลกอฮอล์ก่อนขับรถ ศึกษาเส้นทางและพักเป็นระยะให้ลดความเมื่อยล้า
ก็อย่าลืมนะฮะเตรียมความพร้อมให้ดีนะฮะ ต้องไม่ลืมนะว่าระหว่างเดินทางเนี่ยเราจะมีญาติไปด้วยแล้วก็ระหว่างทางเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงรอรับตลอดเวลาเพราะฉะนั้นการใช้ความเร็วต้องอยู่ในช่วงที่เรียกว่ามีความปลอดภัยนะครับโดยเฉพาะถนนใหญ่เนี่ยเราพบอุบัติการณ์ทุกปีนะครับช่วงก่อนเทศกาลเนี่ยจะมีวูบหลับในเราขับรถเร็ว
สสสก็อยากจะให้ทุกคนได้มีโอกาสกลับถึงบ้านได้รับความรักความอบอุ่นจากทุกคนในบ้านอย่างครบหน้าพร้อมหน้าพร้อมตานะคะก็ขอให้ระมัดระวังค่ะคุณจะได้กลับบ้านปลอดภัยถ้าคุณลดเร็วลดเสี่ยงค่ะ
อย่าให้ปีใหม่กลายเป็นเทศกาลแห่งความสูญเสียหรือนับตัวเลข ร่วมกันลดสถิติความเจ็บปวด เพราะปีที่แล้วข้อมูลกรมทางหลวงระบุว่าเกิดอุบัติเหตุจากการขับรถเร็ว หนึ่งพันสี่สิบสาม ครั้ง เสียชีวิต หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คน บาดเจ็บ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก คน อุบัติเหตุลดลงและไม่เกิดขึ้น เพียงทุกคนตระหนัก ระมัดระวังในการขับขี่ ใช้ความเร็วให้เหมาะสม ลดความเร็วลดเสี่ยงกลับบ้านปลอดภัยปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะคะ และอีกหนึ่งข้อมูลเรื่องสุขภาพนะคะ สัปดาห์ความตระหนักรู้เรื่องยาต้านจุลชีพโลกค่ะ เป็นการให้ความรู้เพื่อลดปัญหาเชื้อดื้อยา สำหรับประชาชนและบุคลากรทางการแพทย์ที่จะได้ให้ยาต้านจุลชีพได้อย่างเหมาะสม คนไทยจะไม่ดื้อยาถ้าทุกคนรู้จักการใช้ยาที่พอดี สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขและ ยี่สิบสอง หน่วยงานภาครัฐ สมาคมและองค์กรวิชาชีพ ภาคประชาสังคม องค์กรการพัฒนาระหว่างประเทศ ร่วมเปิดงานสัปดาห์ความตระหนักรู้เรื่องยาต้านจุลชีพโลก เพื่อรณรงค์ให้ประชาชนและบุคลากรทางการแพทย์ ให้ยาต้านจุลชีพอย่างเหมาะสมและปลอดภัย ลดปัญหาเชื้อดื้อยากระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่า สอง ปีที่ผ่านมามีโรงพยาบาลที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐาน เพิ่มขึ้นแล้ว หกร้อย แห่ง
สำหรับงานในวันนี้นะครับงานสัปดาห์ตระหนักรู้เรื่องยาต้านจุลชีพนะครับซึ่งก็จัดมาทุกปีนะครับก็ถือว่าเป็นการทำงานร่วมกันของทุกภาคส่วนในในประเทศไทยนะครับก็สืบเนื่องจากปัญหาว่าประเทศไทยและทั่วโลกตอนนี้เจอปัญหาของเชื้อดื้อยานะครับซึ่งถ้าเราไม่รีบจัดการเนี่ยนะครับต่อไปเนี่ยหากมีการติดเชื้อนะครับเราจะไม่มียาใช้แล้วก็จะสูญเสียชีวิตไปนะครับอันที่หนึ่งที่ทำได้เลยก็คือเรามีแผนยุทธศาสตร์ของประเทศไม่ว่าจะเป็นเรื่องกลไกการเฝ้าระวังการทำวิชาการ การสื่อสารประชาสัมพันธ์แล้วก็การออกกฎหมายควบคุมกำกับอะไรต่างๆนะครับเราจะเห็นว่ามีกลไกการควบคุมกำกับการใช้ยานะครับอย่างเข้มข้นขึ้นนะฮะทั้งนี้เนี่ยจะเห็นว่าเรามีการสื่อสารประชาสัมพันธ์เนี่ยให้ประชาชนเนี่ยรับรู้รับทราบนะครับกันอย่างกว้างขวางเลยต้องถือว่าเป็นสิ่งที่เราต้องทำคู่ขนานกับตัวมาตรการตัววิชาการนะฮะเพราะอะไรเพราะประชาชนนี่คือผู้ได้รับผลกระทบโดยตรงนะฮะแล้วก็เป็นผู้หนึ่งที่อาจจะทำให้เกิดการดื้อยาด้วยโดยเฉพาะเรื่องการใช้ยาผิดนะฮะแล้วก็ใช้เครื่องมือต่างๆที่เรามีไม่ว่าเป็นการสื่อสารประชาสัมพันธ์เห็นว่าที่ผ่านมาเรามีเรื่องแคมเปญนะฮะให้ความรู้ประชาชนนะฮะทั้ง ทางออกทั้งหน้าสื่อทั้งสื่อออนไลน์หรือว่าสื่อสิ่งพิมพ์สื่ออะไรต่างๆก็คือต้องบอกว่างาน เอ เอ็ม อาร์ เนี่ยถือว่าเป็นการจับมือแล้วก็ให้ความสำคัญในระดับโลกและก็ในประเทศด้วยนะครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าการที่เชื้อดื้อยาต้านจุลชีพเป็นวิกฤตร่วมกันของทุกประเทศ และมีผู้เสียชีวิตจากเชื้อดื้อยามากถึง เจ็ดแสน คนต่อปี สำหรับประเทศไทยมีจำนวน สามหมื่นแปดพัน คนต่อปีที่เสียชีวิต
ให้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการ เวลาเจ็บป่วยจะไป รับยาหรือไปซื้อยาเองเนี่ยต้องระวังนะครับ เช่นถ้าเจ็บคอ แทนที่จะไปกินยาปฏิชีวนะ หรือยาแก้อักเสบเนี่ย ถ้า แบบไม่ได้มีอาการมากก็คือต้องดื่มน้ำเยอะๆพักผ่อนเยอะๆก็จะหายไปเอง ท้องเสียก็เช่นกัน ไม่ควรจะต้องไปซื้อยา ที่เป็นยา ฆ่าเชื้อหรือยาปฏิวนะปฏิชีวนะมา รับประทานเพราะว่าบางทีมันไม่ตรง แล้วก็สิ่งที่จะเป็นผลเสียก็คืออาจจะทำให้เกิดเชื้อดื้อยา นะครับเพราะจะเป็นอันตรายมากกว่าที่จะเป็นประโยชน์
ผลสำรวจของสำนักงานสถิติแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในคนไทยอายุมากกว่า สิบห้า ปี จำนวน ห้าสิบสี่ ล้านคน พบว่ามีความเข้าใจเรื่องเชื้อดื้อยาและยาต้านจุลชีพ แต่อีกกว่า สี่สิบเอ็ด ล้านคนยังขาดความรู้ สสส จึงเข้ามาช่วยการสื่อสารแพร่กระจายความรู้ผ่าน Facebook Fanpage Antibiotic Awareness Thailand ให้ความรู้ในการใช้ยาต้านแบคทีเรียยาปฏิชีวนะอย่างถูกต้องและเหมาะสม กรณีเชื้อดื้อยาเกิดขึ้นได้หลังการใช้ยาปฏิชีวนะในจำนวนที่ไม่เหมาะสม โดยอาการดื้อยาจะเกิดขึ้นหรือไม่ขึ้นอยู่กับตัวคนไข้เองด้วยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเปิดเผยข้อมูลว่าโรคหวัดท้องเสียและแผลสดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงพยาบาลมีการควบคุมการใช้ยาปฏิชีวนะที่เหมาะสมและเป็นสถานการณ์ที่ดีขึ้น
เรื่องของโรคสามโรคนะครับประจำเลยก็คือเรื่องหวัด หวัดทั่วๆไปเนาะ แล้วก็เรื่องของท้องเสีย และเรื่องของแผลสดที่เป็นแผลสะอาด นะครับพวกนี้ก็ก็หายได้เองเรื่องการพักผ่อนเรื่องการดื่มเกลือแร่อันนี้อันนี้จะเป็นส่วนที่ที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็อันนี้ก็เลยเลยมีหลายๆส่วนแล้วก็เครือข่ายทั้งหลายเนี่ยมีทั้งภาคประชาชนแล้วก็ในองค์วิชาการด้วยนะครับสมาคมต่างๆก็ก็ร่วมมือกันในส่วนนี้นะครับให้ใช้ยาปฏิชีวนะในสามโรคนี้ให้น้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากปี หกสิบ มาจนถึงปี หกสิบสาม เนี่ย ประมาณพันกว่าโรงนะ พันหนึ่งร้อย พันสองร้อย โรงเนี่ย ก็ได้ตอนสุดท้ายนี่ได้มาเป็น แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โรงเนาะในเรื่องของโรคโรคไอทางเดินหายใจส่วนบนหรือโรคหวัดทั่วๆไปนะครับ ก็ดีขึ้นก็คือหมายถึงว่าใช้ยาเป็นโรงพยาบาลที่ใช้ยาสมเหตุผลเนี่ยเพิ่มขึ้นหกร้อยโรงนะครับ
ป้องกันการดื้อยาด้วยการศึกษาหรือพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเพื่อจ่ายยาที่เหมาะสมกับโรคและบุคคลนะคะ สัปดาห์นี้สุขแบบไทยใจพอเพียงหมดเวลาแล้วนะคะ สัปดาห์หน้าค่ะ สุขแบบไทยใจพอเพียงยังอยู่กับททบห้านะคะ แต่ว่าเราจะเจอกันในช่วงบ่ายค่ะ บ่ายสองโมงสามสิบห้านาทีทั้งปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบสี่ เลยค่ะ แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยสวัสดีปีใหม่ ท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวย แล้วก็ขอให้คนไทยเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ